นิทานก่อนนอนเรื่อง พ่อค้ากับหินวิเศษ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพ่อค้าหนุ่มชื่อว่าคณิต ซึ่งมีความขยันขันแข็งและซื่อสัตย์ เขาเดินทางไปค้าขายตามเมืองต่างๆ เพื่อหาเลี้ยงครอบครัว แม้จะทำงานหนัก แต่กำไรก็ไม่ได้มากมายเหมือนพ่อค้าคนอื่นๆ วันหนึ่ง ขณะที่คณิตเดินทางผ่านป่าลึก เขาได้พบชายชราผมขาวยาวสวมเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง ชายชรามองเขาด้วยสายตาเมตตาและกล่าวว่า พ่อหนุ่ม เจ้าเป็นคนดี ข้าจะให้ของวิเศษแก่เจ้า ชายชรายื่นก้อนหินสีดำมันวาวให้คณิตและบอกว่า นี่คือหินแห่งปัญญา มันจะช่วยให้เจ้าตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง แต่จำไว้ว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ทรัพย์สิน แต่อยู่ที่สติปัญญาและความซื่อสัตย์ของเจ้าเอง คณิตรับหินมาและขอบคุณชายชรา จากนั้นเขาก็เดินทางต่อไปพร้อมกับก้อนหินนั้น หลังจากได้รับก้อนหินวิเศษ คณิตพบว่าทุกครั้งที่เขาต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญ หินจะเปล่งแสงเรืองรอง และเมื่อใดที่เขาคิดจะทำสิ่งที่ไม่ซื่อสัตย์ หินจะมืดดำลง วันหนึ่ง คณิตมีโอกาสซื้อเครื่องประดับล้ำค่าจากพ่อค้ารายหนึ่งในราคาถูก เขารู้ดีว่าเครื่องประดับนั้นมีค่ามากกว่าราคาที่พ่อค้าเสนอ แต่หินวิเศษกลับเปล่งแสงเตือนเขาให้เขาซื่อสัตย์ คณิตจึงบอกพ่อค้าตรงๆว่า เครื่องประดับนี้มีค่ามากกว่าที่ท่านเสนอราคามาให้แก่ข้า และข้าจะเสนอราคาที่เป็นธรรมให้แก่ท่านเอง พ่อค้าผู้นั้นตกตะลึงและกล่าวว่า เจ้าเป็นพ่อค้าที่ซื่อสัตย์ที่สุดที่ข้าเคยพบ ข้าจะจดจำเจ้าไว้ ข่าวเรื่องความซื่อสัตย์ของคณิตแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ผู้คนพากันมาซื้อของจากเขามากขึ้น เพราะพวกเขาเชื่อมั่นว่าคณิตจะไม่เอาเปรียบใคร หลายปีผ่านไป คณิตกลายเป็นพ่อค้าที่มั่งคั่งและเป็นที่นับถือในหมู่บ้าน เขายังคงซื่อสัตย์และยึดมั่นในหลักความเป็นธรรม วันหนึ่ง ขณะที่เขาหยิบหินวิเศษขึ้นมาดู เขาพบว่ามันได้กลายเป็นสีใสบริสุทธิ์และเปล่งแสงอย่างสง่างาม เขานับถึงคำพูดของชายชราว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริงอยู่ที่สติปัญญาและความซื่อสัตย์ และรู้ว่าสิ่งที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จไม่ใช่เพียงแค่หินวิเศษ แต่เป็นจิตใจที่ซื่อสัตย์และความใจตั้งใจดีของเขานั่นเอง